วัสดุอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ใช้ได้ก็คือภาชนะที่ทำจากพลาสติก พลาสติกปกติที่เราใช้ในเครื่องไมโครเวฟเนี่ยจะเป็นพลาสติกเบอร์ ห้า พี พี หรือว่าโพลีโพรพิลีน พลาสติกประเภทนี้ค่อนข้างที่จะ safe กับการใช้ในเตาไมโครเวฟ นอกจากนั้นยังมีพลาสติกประเภทอื่นอย่างเช่น พี อี ที นะคะเบอร์ หนึ่ง หรือพลาสติกผสมเป็นเบอร์ เจ็ด ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะใช้พลาสติกเบอร์ใดก็ตามเนี่ยจะต้องดูว่ามีคำเขียนว่า microwavable หรือเขียนว่า microwave safe เมื่อเป็นวัสดุประเภทนี้แล้วเนี่ยค่ะจะต้องดูว่าการใช้เนี่ยเป็นการใช้ครั้งเดียวหรือว่า single use หรือว่าเป็นการใช้หลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้นะคะเรามักจะใช้กับอาหารที่รับประทานเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยได้รับการออกแบบมานะคะให้ทำการอุ่นเพียงแค่ครั้งเดียว หรือวัสดุประเภทนี้ซึ่งเรามักจะเห็นใส่อาหารตามร้านสะดวกซื้อ แบบนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยนะคะว่าควรจะใช้ในไมโครเวฟแค่ครั้งเดียว แล้วถ้าจะใช้ต่อก็คือใช้กับอย่างอื่นที่ไม่ได้ใช้ความร้อนสูงมาก นอกจากสัญลักษณ์ microwave safe หรือว่ามีรูปเตาอะไรพวกนี้แล้ว อย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูนะคะในการใช้ภาชนะต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้เขียนบอกไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น microwavable not for cooking แปลว่าใช้ในการอุ่นอาหารได้เท่านั้น แต่ไม่ควรเอาอันเนี้ยไปเป็นถาดหรือว่าเป็นถ้วยในการปรุงอาหารใหม่ของเรา กล่อง พี พี ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้หลายครั้งกับเตาไมโครเวฟ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ไปได้หลายครั้งใช้ไปเรื่อยๆนะคะ การสังเกตอย่างง่ายๆเลยก็คือว่าภาชนะพวกนี้จะมีความหนากว่าปกติ เพราะฉะนั้นพวกนี้สามารถใช้ได้บ่อยๆ แล้วที่ต้องดูเลยหลักๆ ก็คือว่าดูตามที่เขาบอกไว้ในฉลากใช้ได้จนถึงอุณหภูมิสูงสุดเท่าไหร่ หรือบางทีเขาจะบอกว่าใช้วัตต์สูงสุดได้เท่าไหร่ เวลานานเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ